ข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ ดิบาร่าเพียนิชไม่เอาด้วยเป็นตัวแถมดิวป๊อกบา โดยเปาโรดิบาร่าและก็มิเรมเปียนิชนะผมสองแกนหลักของจูเวนตุสไม่เอาด้วยที่จะกลายมาเป็นตัวแถมสำหรับการเจรจานะฮะดึงตัวปอลป๊อกบามิดฟิลด์ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยทางทีมม้ารายจูเวนตุสนะผมตกเป็นข่าวกับกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสอย่างต่อเนื่องโดยมีรายงานมาว่าพวกเขายอมดึงมิดฟิลด์รายนี้กลับไปเล่นที่อาริอันสเตเดียมอีกรอบหนึ่งนะฮะหลังจากที่พวกเขาปล่อยตัวไปให้กับปีศาจแดงด้วยค่าตัว แปดสิบเก้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงปี สองพันสิบหก นั่นเอง โดยช่วงที่ผ่านมานะผมมีรายงานออกมาว่าทางเบโคเนรี่นะฮะพยายามหาทางออกในการเจรจาให้ผีแดงนั้นยอมปล่อยตัวมิดฟิลด์วัยเจ็ดปีคนนี้ออกมาและมีการนำนักเตะเพื่อจะเป็นข้อเสนอให้กับทีมดังของอังกฤษนะครับ ขณะนั้นเปาโรปาจารินีนะผมผู้สื่อข่าวของทางไรสปอร์ตสื่อดังของอิตาลีระบุว่าดิบาร่าเนี่ยและก็เปนิชที่ตกเป็นข่าวว่าถูกโยงอาจจะเป็นตัวแถมในการเจรจาหนนี้ไม่เล่นด้วยนะฮะ เพราะพวกเขาไม่อยากจะย้ายออกไปจากทีมนั่นเองสำหรับป๊อกบ้าคนนี้มีข่าวย้ายทีมมาตลอดในช่วงปีที่ผ่านมานะฮะซึ่งนอกจากทีมมารายจูเวนตุสแล้วยังมีเรอัลมาดริดที่พยายามดึงและก็ตามจีบกองกลางชุดแชมป์โลกปี สองพันสิบแปด คนนี้ตั้งแต่หน้าร้อนที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่างานนี้นะผมทางป๊อกบ้านะฮะก็ยิ้มกรุ้มกิ่มอยู่นะผมเพราะว่าตัวเขาเองนั้นก็ไม่ค่อยอยากจะไปไหนอยู่แล้วนะฮะเขาอยากจะอยู่กับแมนยูต่อไปแล้วก็จะเล่นร่วมกับบรูโน่เฟอร์นันเดสนั่นเองครับโอ้โหนะฮะถ้าได้ยินแบบนี้จริงๆอย่างที่ผมพูดนะผมคงจะแฮปปี้น่าดูกันเลยทีเดียวก็ต้องมาดูกันต่อไปนะผมว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นอีกไหมระหว่างทางจูเวนตุสกับแมนยูนะฮะเรื่องของป๊อกบ้าคนนี้นั่นเอง เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ช่วยกันยามยากเผยเรื่องสุดประทับใจที่แมนยูทำกับทีมเล็ก โดยทางเดลี่เมลนะผมสื่อของอังกฤษนะฮะระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความช่วยเหลือฮาร์ตโบรตันและก็เบอร์ตันด้วยการบอกว่าจะไม่เรียกเก็บค่ายืมตัวจากนักเตะที่พวกเขาปล่อยให้กับทีมเหล่านั้นยืมไปใช้งานโดยเงินจำนวนรวมดังกล่าวจากดีลทั้งหมดนั้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ปอนด์กันเลยทีเดียว โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะแจ้งกับสามทีมที่ยืมนักเตะของพวกเขาไปร่วมทัพมาว่าไม่จำเป็นต้องจ่ายค่ายืมตัวแล้วหลังจากที่ทางแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นส่งผลกระทบด้านการเงินกับทีมฟุตบอลทุกทีมตามรายงานของ Daily Mail สื่อชั้นนำของเมืองผู้ดี โดยก่อนหน้านี้ที่ลีกฟุตบอลหลายลีกจะโดนสั่งพักการแข่งขันจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นแมนยูนะฮะปล่อยทั้งโจเอลเปเรล่าผู้รักษาประตูชาวโปรตุเกสเอธานแฮมิลตันกองกลางชาวสกอตและก็คิแรนโอฮาร่า ในด่านดีกรีทีมชาติของไอร์แลนด์นะฮะไปให้กับฮาร์ตทีมอันดับสองของสกอตแลนด์โบตันวันเดอร์ทีมในลีกวันแล้วก็เบอร์ตันอันเบรียนอีกหนึ่งทีมจากลีกวันนะฮะยืมตัวไปใช้งานตามลำดับนะฮะแต่การที่ลีกไม่มีเกมให้นักเตะก็ทำให้นักเตะหลายคนในทีมนั้นขาดรายได้จากวันที่มีเกมการแข่งขันด้วยซึ่งนั่นนะผมก็ถือว่าเป็นรายได้หลักของแต่ละทีมกันเลยทีเดียว ทั้งนี้เดลิเมลเผยมาว่าแหล่งข่าวที่อ้างว่าเป็นคนในวงการของทางแมนยูนะฮะได้บอกว่าปีศาจแดงนั้นรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเท่าไหร่นักที่ทำให้ทีมเล็กๆเหล่านั้นต้องเจอกับปัญหาด้านการเงินมากขึ้นไปอีกโดยที่จริงแล้วแมนยูนั้นจะได้เงินค่ายืมตัวจากทั้งสามแข้งดังกล่าวนั้นเป็นจำนวนเงินรวมกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ปอนด์หรือประมาณ ห้าจุดสองศูนย์ ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งทางผีแดงก็ปฏิเสธไปนะผมว่าจะไม่เอาเงินหรอกฮะทำเพื่อการกุศลก็แล้วกันนะครับงานนี้ก็ถือว่าได้ใจทีมเล็กทีมน้อยไปเป็นที่ตามๆกันนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงนะผมแมนยูของเรา เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ จะเอากลับมาไหมเผยแมนยูตัดสินอนาคตของแฮนเดอร์สันซีซั่นนี้แล้ว โดยเดอะเทเลกราฟผมสื่อชื่อดังของอังกฤษนะฮะระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจแล้วว่าจะให้ดีนแฮนเดอร์สันอยู่เฝ้าเสากับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต่อไปในสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นนี้แม้ว่าทั้งสองทีมกำลังจะแย่งชิงนะครับผมสิทธิ์บู๊แชมเปี้ยนลีกกันอยู่ก็ตาม โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเตรียมที่จะอนุญาตให้ดีนแฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูชาวอังกฤษอยู่เล่นให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวไปจนจบศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ หากมันกลับมาเตะกันต่อตามรายงานของเดอะเทเลกราฟสื่อชั้นนำของเมืองโพเด โดยเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนแมนยูนะครับตกลงให้แฮนเดอร์สันคนนี้ไปเล่นกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวโดยที่ข้อตกลงนะฮะมีผลจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้หลังจากแฮนเดอร์สันทำผลงานได้ดีกับดาบคู่ตั้งแต่ซีซั่น สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า จนทำให้ทีมขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้ได้นั่นเอง ทั้งนี้นะผมในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นั้นมือกาววัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้ก็ยังโชว์ฟอร์มได้สุดยอดจนถึงขั้นทำให้ตอนนี้ทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นมีลุ้นได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจากการที่ตอนนี้เป็นอันดับที่ เจ็ด ของตารางคะแนนด้วยผลงานทั้งหมด สี่สิบสาม แต้มจากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบแปด นัดตามหลังเชลซีที่เป็นอันดับที่ สี่ อยู่เพียง ห้า แต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นอันดับที่ ห้า อยู่ สอง แต้มรวมถึงมีคะแนนเท่ากับวูฟแฮมตันวันเดอร์นะฮะที่เป็นอันดับที่ หก ด้วยแถมทางเชฟฟิลด์นั้นยังเล่นน้อยกว่าทีมเหล่านั้นอยู่ หนึ่ง เกมอีกต่างหาก อย่างไรก็ตามนะผมจากการที่ตอนนี้ศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ นี้ยังไม่จบลงขณะที่สัญญายืมตัวของแฮนเดอร์สันจะหมดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ทำให้ก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสงสัยกันว่าแมนยูนั้นจะยังปล่อยให้เชฟฟิลด์ยืมตัวแฮนเดอร์สันคนนี้ต่อไปหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงการที่ทั้งแมนยูและก็เชฟฟิลด์นั้นกำลังแย่งสิทธิ์การจะเล่นแชมเปี้ยนลีกกันอยู่ถึงกระนั้นล่าสุดเดอะเทเลกราฟก็ออกมาบอกเองว่าแมนยูนั้นเตรียมจะให้แฮนเดอร์สันเฝ้าเสากับทางเชฟฟิลด์ต่อไปจนจบซีซั่นนี้แต่ด้วยความที่ในเกมในลีก สิบ นัดที่เหลือของทางเชฟฟิลด์นั้นมีโปรแกรมที่ต้องเจอกับแมนยูอยู่ด้วยทำให้แฮนเดอร์สันก็จะอดลงเล่นในนัดดังกล่าวเหมือนเดิมตามเงื่อนไขที่ระบุกันเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกมาว่าแฮนเดอร์สันห้ามเจอกับต้นสังกัดที่แท้จริงของตนเอง เป็นว่างานนี้นะผมก็ดีนแฮนเดอร์สันนะฮะถูกต่อสัญญานะผมและก็ปล่อยไปให้กับเชฟฟิลด์ยืมไปใช้งานอีกหนึ่งฤดูกาลนะฮะให้จบฤดูกาลนี้ก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่ครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โดนใจกันไหมเผยภาพชุดเยือนตัวใหม่แมนยู โดยฟุตบอลเฮดไลน์นะผมเว็บไซต์แนวข่าวอาสารผลิตภัณฑ์วงการฟุตบอลโชว์ภาพที่บอกว่าเป็นชุดเยือนตัวใหม่ของทางแมนยูโดยที่ปีศาจแดงอาจจะต้องเลื่อนการเปิดตัวชุดแข่งใหม่นะฮะหลังจากเกิดการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเอง โดยทางฟุตบอลเฮดไลน์เว็บไซต์แนวข่าวสารผลิตภัณฑ์วงการฟุตบอลชื่อดังนะฮะเปิดเผยภาพที่อ้างมาว่าเป็นชุดเยือนตัวใหม่ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดสโมสรของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะใช้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด นี้ โดยสำหรับชุดแข่งตัวนี้นะผมมีการระบุว่าเป็นสี Legacy Green นะฮะซึ่งดูแล้วเหมือนการเอาสีเขียวมาผสมกับสีเทาส่วนตรงโลโก้นะผมอของสโมสรกับโลโก้ของ Adidas ถูกออกแบบมาเป็นสีขาว ขณะที่ปลายแขนเสื้อก็เป็นสีเดียวกันกับสีของลำตัวด้วยนะฮะ โดยเดิมทีนะผมแมนยูวางแผนจะเปิดตัวชุดแข่งขันของพวกเขาอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้และจากนั้นก็วางขายในเดือนต่อๆไปแต่เชื่อกันว่าแผนงานเกี่ยวกับชุดแข่งของปีศาจแดงนั้นอาจจะต้องมีการเลื่อนนะฮะหลังจากซีซั่น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นั้นยังเตะกันไม่จบเลยภายหลังเกิดปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเอง ทั้งนี้ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยมาว่าชุดเหย้ากับชุดแข่งแบบที่สามของทางแมนยูที่จะใช้ซีซั่นหน้านั้นหลุดออกมาแล้วโดยชุดเหย้าเป็นสีแดงที่มีขีดนะฮะประดับอยู่ตรงตามจุดต่างๆส่วนชุดแข่งเบอร์สามเนี่ยก็เป็นลายซิกแซกแบบขาวดำจะทำให้ดูเหมือนลายพรางที่เรือรบเคยใช้กันสมัยสงครามโลกครั้งที่สองกันเลยทีเดียวเอานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะชุดแบบของทางแมนยูนะผมก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าการวางจำหน่ายของเขานั้นจะวางจำหน่ายในช่วงไหนนะฮะอาจจะเป็นช่วงเดือนกันยายนไหมหรือตุลาคมก็ต้องรอลุ้นกันครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เก่งตรงไหนแฟนแมนยูยี้ไม่เอาศิษย์เก่าโซชายืนหอกแทนอิกาโร โดยทางกองเชียร์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์แต่ผมในโลกออนไลน์นั้นถึงกับร้องยี้ไม่อยากให้ทีมโปรดนะฮะดึงศิษย์เก่าโซชาคนเนี้ยมายืนเป็นหัวหอกแทนโอเดียนอิกาโรเลย โดยโจชัวคิงกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ของทางบอร์นมัธไม่เป็นที่ชื่นชอบของทางแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ในโลกโซเชียลมีเดียเสียแล้วนะฮะตามความคิดเห็นในยูเดอร์พอนนะฮะบัญชีของทวิตเตอร์ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับทีมยักษ์กลับของศึกฟุตบอลอังกฤษซึ่งได้แชร์ข่าวที่ว่าทีมโปรดของพวกเขาสนใจดึงหัวหอกวัย ยี่สิบแปด ปีคนนี้กลับมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดกันอีกครั้งแบบไม่มีค่าตัวเพราะใกล้หมดสัญญากับต้นสังกัดในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้นั่นเอง ทำให้แฟนบอลแมนยูนะผมในโลกออนไลน์ส่วนใหญ่ไม่ชอบใจข่าวดังกล่าวเลย โดยมองว่าอดีตเด็กปั้นเนี่ยไม่ได้เก่งกว่าทางเจ๊เลยนะฮะซึ่งกองหน้าทีมชาติไนจีเรียคนนี้ก็สอดชวดย้ายมาร่วมทีมแบบถาวรเสียแล้วเนื่องจากเซี่ยงไฮ้เซินหัวตั้งท่าพร้อมจะเรียกตัวกลับคืนสู่ทีมต้นสังกัดที่แท้จริงของเขาในช่วงหมดสัญญายืมตัวตอนสิ้นเดือนหน้าจึงมีเสียงเรียกร้องจากเหล่าสาวกเรดอาร์มี่นะฮะที่อยากจะให้ทีมโปรดของเขาคว้าหัวหอกฝีเท้าเฉียบคมเข้ามาเสริมแนวรุกดีกว่า โดยย้อนหลังกลับไปในปี สองพันแปด ปีศาจแดงได้ดึงคิงนะฮะมาจากวาเลนเบรงกาเพื่อเอามาเป็นเด็กปั้นในทีมเยาวชนที่อยู่ภายใต้การกุมทัพของโอเลกุนนาร์โซชา ซึ่งตอนนั้นเพิ่งจะเริ่มงานกุนซือในช่วงหลังประกาศแขวนสตั๊ดไปเลิกอาชีพการค้าแข้งทว่านักเตะเลือดไวกิ้งคนนี้ไม่สามารถแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จก่อนจะโบกมือลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในปี สองพันสิบสาม และย้ายไปปักหลักกับบอร์นมัธนะฮะตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงปัจจุบันนี้อ่านะผมเป็นว่างานนี้โจโชคิงนะฮะก็ไม่ค่อยเป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนบอลสักเท่าไหร่นักเพราะว่าเจ๊แกก็รู้สึกว่าถ้าเทียบกับฝีมือนั้นโอ้โหเจ๊แกนะผมเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนแบบนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางโซชานั้นจะทำอย่างไรกันดี และนี่นะผมก็เป็นสรุปข่าวรวมแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ